หนังสือ ชุมนุมวาทะปราชญ์รอบโลก รวบรวมโดยสามเณรประดิษฐ์คำเพิ่มพูนสนิธ ณ สงขลา ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี หมวดปอปลา ประตูแห่งความมั่งมีย่อมหาเพื่อนได้ง่าย แต่ประตูแห่งความยากจนจะหาเพื่อนได้ยากเต็มที เป็นชายต้องเรียนทุกๆอย่าง แม้กระทั่งมายาของหญิง ปากไหเราปิดได้แต่ปากคนปิดไม่อยู่ ปราชญ์แม้จะแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายอันขาดปรุงรังก็ตาม ก็ยังดูงามพริ้งอยู่นั่นเอง เป็นนายในนรกดีกว่าเป็นบ่าวบนสวรรค์ เป็นหญิงงามไม่ควรทำตัวให้เหมือนกับดอกไม้งามแต่ไร้กลิ่น ป่วยการไปถามราคาม้าจากคนเดินเท้า ป่วยการไปขอคำแนะนำจากชายโสดในการเลือกภรรยา ปากกาแหลมกว่าปลายหอกปลายดาบนั้นจริง แต่จะคมกว่าดาบนั้นยังไม่ค่อยจะแน่นัก เป็นธรรมดาเหลือเกิน เมื่อกบไม่เคยกระโดดพ้นปากบ่อออกไป ก็ย่อมจะเถียงคอเป็นเอ็นไม่เชื่อว่ามีทะเล ปราชญ์ถือว่าสิ่งที่ตนได้ทำผิดพลาดลงไปนั้น คือบทเรียนอันล้ำค่า ประโยชน์ที่ประสงค์ทั้งหลายย่อมจะล่วงเลย บุคคลที่ทำงานด้วยอาการผัดเพี้ยน ว่าหนาวนักร้อนนัก ยังเช้าอยู่ยังเย็นอยู่ ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นท่านจงอย่าได้ทำงานด้วยการผัดเพี้ยนเช่นนี้เลย เมื่อเห็นว่าการใดเวลาไหน ได้ทำงานอันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านลงไปแล้ว ก็จงพยายามรีบทำไปเถิด ปวดหัวร้อยครั้งดีกว่าปวดใจครั้งเดียว ปราชญ์ท่านกล่าวว่าไม้เท้าของมารดาบิดายังประเสริฐกว่าบุตรธิดาที่ไม่รู้จักบุญคุณของบิดามารดา เพราะไม้เท้านั้นใช้กันสุนัขดุก็ได้ ประโยชน์ทั้งหลายย่อมไม่สำเร็จโดยชอบแก่ผู้ที่ทำโดยความเบื่อหน่าย แต่ประโยชน์จะสำเร็จโดยชอบแก่ผู้ที่ทำโดยปราศจากความเบื่อหน่าย ปกครองเมืองนรกยังดีกว่ารับใช้เมืองสวรรค์ ประเทศเป็นเครื่องกลไกมหึมาที่หมุนอย่างเชื่องช้า ปล่อยให้เรื่องที่เกิดขึ้นสูญไป ยังดีกว่าจะลงโทษผู้ไร้ความผิด ปล่อยเย่อหยิ่งไปก่อน แล้วความอับอายจะติดตามมา ไปมาหาสู่ด้วยความนอบน้อมให้ของกำนัน เพราะความหวังให้ช่วยเหลือ เป็นประโยชน์ของแผ่นดินที่จะให้ความยุติธรรมแก่คน โปรดจงลงทัณฑ์ตนเองเสียก่อนแล้วจึงค่อยมองหาโทษของผู้อื่น ปลาไม่เคยหากินบนบกธรรมชาติของความสามารถที่จะพึงมีแก่มนุษย์ ย่อมไม่เกินมากหนึ่งสิ่งเลย ปัญหาทุกๆปัญหาย่อมมีสามด้านเสมอคือด้านของผู้คิดหนึ่งด้านของคนอื่นหนึ่งและด้านอันถูกต้องหนึ่ง เป็นธรรมดาเหลือเกินเมื่อคนเราเกิดมาแล้วต้องตายแต่จะไม่เป็นของธรรมดาเลยถ้าหากเราตายไปโดยไม่ฝากเกียรติยศชื่อเสียงไว้เพราะเกียรติยศชื่อเสียงนี้เราทุกคนสามารถทำได้หากแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้น ปราศจากความหึงหวงความรักย่อมไม่มี ปราชญ์ว่าปากกาหนักกว่าค้อนกรรมกรว่าค้อนหนักกว่าปากกา เป็นมิตรกันแล้วกลายเป็นศัตรูให้โทษร้ายกว่าการไม่ได้เป็นมิตรแต่แรก ฉะนั้นบัณฑิตย่อมรักษาไว้ซึ่งความสามัคคีจึงไม่มีเวร ป้อมค่ายที่ไหนเล่าจะให้ความอุ่นเกล้าเบาใจได้เหมือนป้อมค่ายคือตักและอ้อมแขนของบิดามารดา เป็นนักเรียนควรมุ่งหน้าแต่เรียนอย่างเดียวนั่นแหละคือนักเรียนที่ดี เป็นนักเรียนควรนึกไว้เสมอว่าความโก้รานของนักเรียนนั้น ไม่มีประโยชน์เลยนอกจากจะให้ความเย้ยหยันเกิดขึ้นกับตัว เป็นนักเรียนจงอย่าดูถูกเพื่อนนักเรียนที่แต่งกายมอซอกว่าเรา เขาอาจดูถูกเราได้ในวันข้างหน้า ประวัติศาสตร์ของโลกก็คือชีวประวัติของคนสำคัญนั่นเอง ประโยชน์ไม่ได้ประกอบขึ้นด้วยสิ่งที่ได้กระทำหรือได้ให้แต่เกิดจากเจตนาของผู้ให้หรือผู้กระทำ ประเทศที่ยิ่งมีทุจริตมากก็ยิ่งมีกฎหมายมาก ประตูแห่งความตายนั้นทำด้วยทองที่ตามนุษย์มองไม่เห็น ประชาธิปไตยย่อมให้สิทธิ์ในการเป็นผู้กดขี่ตัวเองแก่ทุกคน ประชาชาตินั้นก็เหมือนเอกชนย่อมมีชีวิตอยู่หรือตายแต่ว่าอารยธรรมนั้นไม่สูญสิ้นไป ประชาธิปไตยก็คือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ ประเทศคับขันต้องการผู้นำที่ดีแต่ครอบครัวขัดสนต้องการแม่บ้านที่ดี เป็นความกินขี้หมูดีกว่า เป็นการขลาดเหลือเกินที่จะหนีศัตรูที่มีชีวิตอยู่หรือที่จะทำร้ายผู้ที่ตายแล้ว เป็นไปไม่ได้เป็นคำที่มีในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้น เป็นการง่ายที่จะเปิดร้านขายของแต่ยากที่จะควบคุมเปิดอยู่ได้เรื่อยไป ปีศาจนอนพักอยู่ในหีบเงินทองของคนตระหนี่ เป็นคนขอทานที่มีชีวิตดีกว่าเป็นพระราชาที่ฝังแล้ว ปีศาจอาจอ้างพระคัมภีร์ได้เพื่อให้สมเจตนาของมัน ปากปราศัยแต่น้ำใจเชือดคอและปากว่าตาขยิบ ปราศจากการปิดบังบ้างแล้วไม่มีธุรกิจอันใดดำเนินไปได้เลย ปัญหาสำคัญสำคัญประจำวันไม่ได้ถูกตัดสินโดยสุนทรพจน์และคะแนนเสียงที่มาก ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบ ปล่อยเขาไปตามลำพังเถิดเขาจะรอดตายและเขาจะรุ่งเรืองไปเอง ปัจจุบันย่อมสำคัญเท่าอนาคต ปลูกทุเรียนก็ย่อมได้กินทุเรียนปลูกผักบุ้งก็ได้กินผักบุ้งเช่นเดียวกับคนที่ประพฤติตัวในทางดีก็ย่อมได้ผลดีตอบแทนและเมื่อประพฤติตัวไปในทางที่ชั่ว ก็ย่อมจะได้รับผลชั่วตอบแทน ปลาดุกเมื่อตายไปแล้วจะกลายเป็นปลาฉลามไปไม่ได้ ปุถุชนเราย่อมจะปลื้มใจในคำเยินยอว่าหน้างามแต่จะกลับสลดใจเมื่อเขาบอกว่างามหน้า ปรารถนาทรัพย์พึงประกอบการค้าขายปรารถนาความรู้พึงคบปราชญ์ปรารถนาบุตรพึงมีภรรยาสาวปรารถนาเป็นอมาตย์พึงปฏิบัติให้ต้องราชนิยม ปราศัยให้ถูกกับการปราณีให้ถูกกับอารมณ์โกรธให้สมกับอำนาจตนผู้ใดรู้ผู้นั้นคือบัณฑิตป่าช้าย่อมไม่รู้จักกลัวผีสางฉันใดคนพาลย่อมไม่รู้จักกลัวความผิดฉันนั้น ปราชญ์ท่านว่าภาวะความเป็นอยู่ของหญิงนั้นเป็นสิ่งที่รู้กันได้ยาก เป็นคนอ่อนแอก็ถูกดูหมิ่นเป็นคนแข็งกระด้างก็ดูไม่งามจะให้งามก็ต้องเป็นคนพอดีพอดีไม่อ่อนนักไม่แข็งนัก ปราชญ์ย่อมเป็นผู้ไม่ประกอบกิจอันมิใช่ธุระ เป็นไปไม่ได้เป็นคำพูดที่ฝังแน่นอยู่ในสมองของคนโง่เท่านั้นเป็นความจริงหรือน้ำทั้งมหาสมุทรไม่สามารถเอามาล้างความแค้นให้หายไปได้ แต่เลือดเพียงหยดเดียวสามารถล้างได้ โปรดจงระวังความดีของเราที่มีอยู่แล้วให้ถาวรต่อไป อย่าให้เสื่อมสูญไปเพราะความชั่วเข้ามาแทน และจงพยายามหาความดีมาเพิ่มเติมอีกแล้วท่านจะพบแต่ความสุขใจตลอดกาล ไปในทางอ้อมดีหรือหากว่าไปในทางตรงดี เป็นความจริงหรือไม่ที่ท่านกล่าวว่าเป็นโสดตลอดชีวิตดีกว่าได้ภรรยาชั่ว เป็นความจริงหรือที่ไม่มีนักปราชญ์กล่าวว่าสตรีทั้งหลาย กินอาหารมาก2 เท่าของชายมีความอดทน4 เท่าของชายมีความพยายาม6 เท่าของชายมีกามคุณ8 เท่าของชายน่าคิดอยู่มาก ปฏิบัติสามีให้ได้รับความสุขกายสบายใจคือความงามของนารี ปอแม้จะเป็นเปลือกไม้หวายแม้จะเป็นไม้เล็กและอ่อนก็ตาม ยังสามารถยึดซุงทั้งแพได้ ปลิงชอบเสพโลหิตเป็นภักษาหาร ผู้ตระหนี่พึงพอใจเสพทรัพย์ของผู้อื่น แต่บัณฑิตย่อมเห็นทรัพย์สมบัติเป็นเสมือนวัตถุแลกเปลี่ยนชนิดหนึ่งเท่านั้น ปราศจากความอดทนย่อมทำให้เกิดความโกรธ และความโกรธนี้เองทำให้เกิดการแตกร้าว เป็นความจริงหรือไม่ ไม่มีเงินก็เหมือนธนูไม่มีลูกศร เมื่อเงินพูดความจริงนิ่ง ประเทศบ้านเมืองเกิดยุ่งเหยิงขึ้นเมื่อใด เมื่อนั้นแหละจึงจะคิดถึงทหารที่มีฝีมือดี ครอบครัวยากจนลงเมื่อใด เมื่อนั้นแหละจึงจะคิดถึงภรรยาที่เฉลียวฉลาด เป็นการชอบแล้วที่สรรเสริญการกระทำอันดีงาม แต่การสรรเสริญการกระทำความชั่วนั้น เป็นกิจที่คนหลอกลวงเขายึดเป็นสรณะที่มั่นคง จบ หมวดปอปลา